なんか違うかも。千里の道は一歩から。石のように硬いそんな意志で、君もつまらない大和なでしこ。人気で癒し好きで。
ข้าจะให้เวลาเจ้าฝึกฝน3 ปีเพื่อมาประลองกับข้าที่เขาหยวนหลาน ถ้าเจ้าแพ้เจ้าต้องประกาศต่อสาธารณะว่าเจ้ายกเลิกงานแต่งงานกับข้า ข้ายอมรับเงื่อนไข ข้าจะรอเจ้าอีก3 ปี หวังว่าเจ้าจะคงทำให้ข้าแปลกใจ ถ้าเจ้าสามารถเอาชนะข้าได้จริงๆ ถ้ามันเกิดขึ้นนะ ข้าจะให้เจ้าทุกอย่างตามที่เจ้าต้องการ พูดเหมือนว่าข้าต้องการอย่างนั้นแหละ ท่านพี่คะ ผู้หญิงอย่างเจ้าไม่เหมาะไปเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลข้าหรอก เราได้เลิกมั่นกันแล้ว นี่สัญญา ข้าขอประกาศยกเลิกการแต่งงาน ทำไมเจ้าถึงทำเยี่ยงนี้ ท่านพ่อ ข้าขอสัญญาในอีก3 ปีนับจากนี้ ข้าจะไปที่เขาหยวนหลานเพื่อทำให้ชื่อเสียงของตระกูลกระจัดกระจายไปทั่วปฐพี เสี่ยวเยี่ยน นี่เจ้าเติบโตถึงเพียงนี้ ท่านจี้ยี่ ท่านบุกรุกเข้ามาและท่านยังสร้างความเสียหายให้ตระกูลข้า ฉะนั้นข้าจะเอาค่าชดเชยแล้วกัน หากท่านกล่าวเช่นนั้น ข้าขอลา เสี่ยวเยี่ยน เจ้ากล้าทำให้ข้าอับอาย อีก3 ปีข้าจะมาคิดบัญชีกับเจ้า หากเจ้าทำอะไรท่านพี่ของข้าอีกแล้วก็ ข้าจะไปจัดการกับพวกหยวนหลานทุกคน เราเลยกำหนดการมามากแล้ว ควรจะรีบกลับ เจ็บมาก ถึงจะไม่โดนจุดสำคัญของข้า แต่ข้าก็เสียเลือดไปมาก เสี่ยวเยี่ยน เสี่ยวเยี่ยน ไปตามหมอมาเร็ว ใครกำลังเรียกข้า สุนเอ๋อ ถึงแม้มันจะไร้ค่า แต่มันก็ยังไม่ทำให้ชื่อเสียงของตระกูลเสื่อมเสีย ถึงข้าจะว่ายังไงมันก็ไม่มีทางชนะ เพียงแค่3 ปีมันจะไปทำอะไรได้ น่าจะตายไปซะ เราต้องมาเฝ้ายาให้มันอีก ไอ้ขยะไร้ค่า ไม่มีความแข็งแกร่งก็ไม่มีใครเคารพ ข้าไม่เคยคิดเลยว่าข้าจะตกต่ำได้ถึงเพียงนี้ แม้แต่คนรับใช้ของข้ายังทำเหมือนข้าเป็นตัวตลก แหวนที่ท่านแม่ให้ข้าไว้ตอนเด็ก ช่างน่าคิดถึงยิ่งนัก เจ้าสิ้นหวังอย่างนั้นเหรอ หืม เว้ออะไรเนี่ย ประตูที่ล็อกสนิทก็ยังสามารถเปิดได้ มีใครกำลังพูดออกมาจากแหวน สวัสดีเจ้าเด็กน้อย ข้าคือเยาเฉิน ก็จบเป็นที่เรียบร้อย ตอนแรกผมทำตอนที่2ถึงตอนที่6แต่ไฟล์แม่งเสีย ผมเลยต้องมาทำใหม่ แต่ผมทำไม่ไหว ผมก็มาทำตอนเดียวก่อน งั้นเดี๋ยวผมได้ขี้เกียจอีก ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ